วันนี้นะคะหมอก็มารับรางวัล Top Value Pico Second Laser ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ รางวัลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคนไข้ที่น่ารักของหมอ ที่ให้ความไว้วางใจเข้ามาใช้บริการค่ะ หมอสัญญาว่าหมอน้ำหวานคลินิกจะไม่หยุดพัฒนาทั้งคุณภาพและการบริการ เพื่อให้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความงามและการชะลอวัยค่ะ หัตถการเลเซอร์ของเราทุกเคสดูแลโดยทีมแพทย์ชำนาญการค่ะ มีการ train จากบริษัทโดยตรง และเครื่องของเราผ่านการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ Korea เอฟ ดี เอ และไทย เอฟ ดี เอ ค่ะ มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัย รวมถึงผลลัพธ์ที่ดีด้วยนะคะ